ส.สิทธิโชค ดูไม่ดูใคร ตรง 3 2 1 ไป
อุ้ย คือบ่ห้อยเครื่องบิน
งามลานงามบ้านดีๆได้รุ่น กับน้องโต เบลุ จะในตำแหน่งที่พอประมาณ อย่างยังสมบูรณ์ วันนี้หนา ได้รุ่นได้รุ่น เบิ่งกันทีระดับหางดี ระดับไปด้วย ไปได้บ่ไปดีไปได้มันไปเป็นเที่ยวหลายรอบครับ ก็มาคุย
ฝ่าน้ำเงินเหนือขาวบางๆด้านซ้ายของขาวเส้นต่ำๆ 2-3 เซนนะครับปล่อยความหาง มันจะได้เร็วกว่าฝั่งนี้มันจะติดต้นย่างไง ทางพายดำ ย่างออกน้ำ ที่สีพาน ด้านขวาของคุณพันตลอด ช่องน้ำเงินสองช่อง แดงหางโยกกลาง260 คะแนนผ่าน100นี้ในพอเบิ่งเลยนะครับ ให้ความสนใจด้วย
พูดนะครับไอ้ยังนี่ได้เป็นร้อยกว่า
เข้าถึงร้อยโต ยางมาเอาอยู่ข้างอันฟ้าหางไอ้เพิ่นแห่ง
ดวงเป็นดวงแน่นอนนะครับ
ต้องกับเพื่อนบางๆครับขาวแดงเนาะ คอยคอยวนคอยคอยเบา
335
335
70ผมว่า
ครับ
360 ก้อนบัง ก้อนบัง
60 ย่างใหญ่พอดีได้ยังไงครับ
50 50 ไปออกประมาณ 80 ไฟ
80 ถอย 80 ถอย
80 ไฟนี่เขาซ่องได้
60 แล้วแล้ว
60 ผ่าน
75 พี่นะ
70 ผ่าน
แล้วผมไม่นะ
อีกแล้วครับท่าน อีกแล้วครับท่าน ส.สิทธิโชคครับ
380 นะครับ ดวงเป็นดวงนะครับ 380
อีกแล้วครับ
อีกแล้วครับท่าน ผ่านก้อนแรก
บั้งไฟบ่แม่นลำ
บ่แม่นลำ